สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า I Am a Fish นั่นเองนะผู้ชมครับผมเราเป็นปลาอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกรูปแบบการเล่นในเกมกันเนาะสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกมที่อยู่ใน พี ซี มาก่อนแล้วก็พัฒนาลงในมือถือเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นตัวเกมนี้กันนะครับตัวเกมอยู่ใน พี ซี มาก่อนนะครับแล้วก็พัฒนาลงในมือถือนะครับตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเรามาพรีวิวบรรยากาศในเกมกันเนาะสำหรับตัวนี้นะครับสามารถทำการเอ่อ skip cutscene ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่เราจะได้เล่นเป็นตัวนี้นะครับนี่เราสามารถเออบังคับไปมาได้นะ แต่ว่ามันเป็นปลา มันต้องกินแพลงก์ตอนที่อยู่ในนี้ป่ะกินในพวกนี้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง ฟึบ โอเค เดี๋ยวมันบังคับยากอยู่นะ เอ่อ มันมีแสงกระพริบกระพริบอยู่เนาะว่าเราต้องไปกินอะไรนะครับ ตอนนี้เรากำลังโซ่ปลาอะไรไม่ได้ใช่ไหม โอเค ไม่เคยเล่นใน พี ซี เหมือนกันนะตัวเกมมีใน พี ซี มาก่อนนะครับแล้วก็พัฒนาลงในมือถือกันอีกเช่นเดิม อันนี้ก็เอ่อน่าจะทำภารกิจในช่วงแรกผ่านไปแล้วนะครับคือเกมนี้มันจะมีตัว cutscene แบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของการประชุมปลาแล้วบอก <laughs> แย่งกันอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ เอ้ยนี่ปลากระเป้านะครับคือแต่ละตัวก็จะมีเอ่อการเอาตัวรอดที่แตกต่างกันไปนะนี่ฟุบนี่ปลาบินใช่ไหม แล้วก็รอนะครับรอเจ้านายมาให้อาหารอะไรแบบนี้หรือเปล่าเราสามารถทำการ skip cutscene ไปได้เลยนะครับ คือเหมือนเราจะต้องอย่าบอกว่าเราต้องหนีออกจากบ้านไปอยู่ในนี้นะในลำธารอะไรแม่น้ำอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับโอเค ไปกันต่อครับ นี่ ทำไงล่ะอันนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นไหมอ๋อมี cutscene นะครับ skip ก่อน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย ยาดาเกมเซ็นเตอร์ ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ ยาดาเกมเซ็นเตอร์โทนของตัวละครเฉยๆนะมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับคิดว่าไปทางนี้แหละ เนี่ยไปเลยเป้าหมายเราอยู่ตรงนู้น เฮ้ยติดว่ะ โอเค เฮ้ยหล่นไหม ไม่ต้องมาเจอกันตรงนี้นะครับ นี่เรียบร้อย อ่าทีนี้ชิปแล้วหรือเปล่า เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยก็คือ เราเรียบร้อยไง เออ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ มันเป็น puzzle เล็กๆเฉยๆเนาะ ดันไม้ได้ไหม ไม่ได้อีก อุ้ย เดี๋ยวตกนะครับ คือเราน่าจะต้องไปลงในอ่างที่มีปลาอยู่อะ โอ้ my god มันเป็นปลาที่แบบเก่งเวอร์นะ โอเค โอ้โห แล้วเราเก่งคนเดียวเหรอวะ เดี๋ยว กระทุ้งเพื่อนลงไปดิ ลงไป มันเล่นแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เอาเพื่อนลงไป เฮ้ย มันลงไปแล้วไม่เป็นอะไรนี่หว่า ใช่ไหม เออ มันลงแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะ เอ้ย เดี๋ยว มันเปิดแผนที่ได้ไหม อ่า จริงๆเราต้องออกทางหน้าต่างป่ะ หรือว่าประตูตูอยู่ไหนวะ ผมไม่แน่ใจที่ผมเล่นนี่ถูกหรือเปล่าเนาะ ประตูอยู่นู่น ด้านหน้านู่นนะครับ เราจะออกไปข้างนอกนะ แล้วก็จะไปลงแม่น้ำกันนะ แล้วทีนี้เราจะได้แบบไปเอาชีวิตรอดในแม่น้ำกันต่อ <laughs> ประตูก็เปิดรอเราอยู่ไง เออ เราก็ไปสิครับ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ออกมาแล้วจริงด้วย ถูกนะครับ ถ้าแบบเนี้ย แบบนี้คือน่าจะถูก เพราะว่าไอ้ตัว cutscene มันขึ้นแล้วไง แต่แต่แต่ จะไปยังไงต่อแล้วนี่ นี่ไง ตามสายไฟเลย ผมว่าใช่ นี่ โอ้โห มันจะแบบ มันใช่อ่ะ นะ เรียบร้อยครับ ทีนี้เป็นไงต่อล่ะ นี่มีทางอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลง ผมว่าภารกิจมันน่าจะให้เราไปที่แม่น้ำให้ได้เลยนะ มันก็เล่นยากอยู่ประมาณนึงนะ เฮ้ย เรียบร้อย กระดึบกระดึบกระดึบ เดี๋ยวรอ respawn ใหม่ <laughs> เออ my god respawn แบบเออ นึกว่าไป respawn ไกลนะ respawn แบบให้มันใกล้ๆ ให้มันเล่นง่ายๆหน่อย ไปครับ นี่เราก็บังคับ control ให้มันตรงนะ เฮ้ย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 มันเหวี่ยง มันเหวี่ยง มันเหวี่ยง โอเค โหมันเป็นปลาที่สุดยอดมากเลยเนาะเราเนี่ย มีเบรกมีเบรกมีเบรกช่วยนิดนึง ฟึบ โอเค จะถึงแม่น้ำอยู่แล้วนะ แต่ว่าจะถึงตอนไหน เออ ไปยังไงล่ะนี่ หืม เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ my god คือมันไหลลงตามแรงแรงโน้มถ่วงอะนะแล้วเราบังคับไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ respawn ต่อ อ่ามาทางนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่หลังคานะ เอ้ยแรงไปแรงไปแรงไปแรงเหวี่ยงแรงไปดูพี่แรงไป คือตรงเนี้ยลงไปต้องลงไปข้างล่างก่อนเนาะมันมีทางอยู่เห็นปะ เออมีเบาะรองปุ๊บไม่แตก โอเค ไปครับโอ้โห ถูกทางแล้วนะดูไอ้ไอ้ลูกศรสีเหลืองหรือเทมสีเหลืองไว้นะครับน่าจะเป็นจุดที่เขาบอกนะให้เรามา ผมคิดว่าใช่ แต่จริงๆแล้วเราไปทางสายไฟก็ได้นะ โหยตรงนี้ลงมาแล้วขยับยากมากมันติดของอะ่ะ ไปครับ มันเป็นปลาที่ส่งพลังมากเลยนะ ถ้า <laughs> พูดถึงการเล่นเนี่ย ส่งพลังส่งพลัง โอเค ไปต่อครับ นี่ไง เรามาถูกแล้ว แต่เมื่อกี้ถ้าเราไปเส้นนั้นไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไอ้สายไฟเส้นนั้นอะ เดี๋ยวเบรกก่อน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  นี่ไงโอ้โห มันโคตร perfect เลยนะ ไปต่อครับ นิดเดียว โอเค โอ้ แล้วท่านผู้ชมดูมันไต่บ้านกว่าจะถึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่อยู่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  เดี๋ยวเรามาตรงนี้แล้วไปไหนต่อล่ะ มีสายไฟเส้นเดียวแล้วล่ะ ไปทางรางน้ำนี่ไง แหม่มันก็ puzzle เบรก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  ค่อยๆลงไปนะครับ นี่ อีกนิดเดียวนะครับถนนสุดท้ายแล้วนะครับผมเราจะถึงไอตัวแม่น้ำอยู่แล้วผมว่าถึงแม่น้ำแล้วจบหรือเปล่าหรือว่าให้เราไปผจญภัยต่อนะ เออผมว่าน่าจะพรีวิวไว้ให้ผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รอตัวเกมเปิดให้บริการแบบเต็มๆนะครับผมวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ